พี่คะ พี่คะ
ไป เจ็บแม่ ไม่เอาไม่เอา ว่าไปกูจะทนดิว่าไปเอิญ เจ็บแม่กูไปส่งบ้านจริงๆไม่ไปนะกูเป็นหน้าไหวสักนี่มึงไม่เบื่อ เจ็บแม่กูใส่มั่วไหวจริงจริงเลย นี่นะเจ็บแม่กูไปส่งบ้านมึงไม่ไปมึงกันไหม เจ็บแม่มึงเนี่ย ยกขึ้นมานี่มามึงมา
นี่ในร้านเราจะยังไง
เอ๊ะหยุด ทำ
เรื่องเจ็บแม่
หยุดไป
เออเจ็บแม่ไม่รู้ว่าอยู่บ้านมึงทำอะไร
มึงออกไปแล้วกูแจ้งความแล้ว
มาป๊อบมา ป๊อบ มานี่
ไปออกไปอย่ามาพูดอะไรกู
เออมึงไม่รู้เรื่องเลยนะเจ็บแม่
ไป ออกไป อะไรเหรอกูใกล้ข้อมาได้พ่อโท
มันก้าวไม่ได้
จะเข้าไปในร้านร้านกูแต่ใครอ่ะ
ไปรู้
ออกไป ออกไปยัง จัดแม่กูใกล้ห้อง ไปไปเลย ไปเลยเหรอ ไปทุกประเทศเหรออย่ามาทุกร้านกู ไป ไม่ยังมันออกไปเถอะไปจะมาร้านกู ไม่ยังมันไม่ยังเดี๋ยว จักอะไรเหรอเนี่ยแม่ โทษตำรวจมา มึงมีปัญหาอะไรกันมึงไปเคลียร์สิเหรอ จะมาแก้ร้านกู จะไปกูไปห้อง วิ่งไปอยู่ข้างหลังแฟนพี่นี่อยู่หน้าเขียงนี่ แล้วอยู่ๆผู้หญิงอ่ะเอื้อมมือจะหยิบมีด
อืม
แล้วพี่อยู่ข้างในพี่ก็ได้ยินเสียงพี่เปิดประตูออกมาเห็นผู้หญิงเขาเอื้อมมือจะหยิบมีดพี่ก็ถามว่าอะไรของพวกมึง
อืม
ขอพูดหยาบนะเพราะพี่พูดแบบนี้จริงๆอะไรของพวกมึง
อืม
เพราะช่วงจังหวะที่พี่ว่างจากการทำออเดอร์นะ แล้วพี่เอ็นเข้าไปข้างในเพื่อจะปิดทีวีพี่เอ็นเปิดทีวีทิ้งไว้ข้างในแล้วไปปิดทีวีแล้วก็ออกมาพอได้ยินเสียงพี่ก็เปิดประตูออกมาแล้วพี่เห็นผู้หญิงเอื้อมมือจะหยิบมีดที่เขียงไงพี่ก็เลยถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันอะไรของพวกมึงแล้วผู้ชายมันก็วิ่งเข้าไปนู่นไง วิ่งเข้าไป แล้วพี่ถามว่าอะไรอยู่ตรงนี้แต่พี่บอกมึงออกไปเลย
อืม อืม
กูจะขายของ
อืม
นี่มันร้านกู
อืม
คือเรากลัวว่าแต่เดี๋ยว มันเข้าจังหวะไงว่า ร้านเราอาจจะเสียลูกค้าไหมถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เรากลัวว่าร้านเราอ่ะ ไม่มีลูกค้ามานั่งไงถ้าเกิดแบบนี้แฟนพี่อยู่ตรงนี้
อืม
เขาอยู่ข้างหลังตรงนี้ แต่เขาก็ยังอยู่แหละตอนพี่หยิบมีดเขาก็ยังอยู่ข้างหลังนั่นแหละ
แล้วผู้ชายเขาอยู่ตรงนี้
เขามาอยู่ตรงนี้แล้วแต่พี่ไล่เขาออกไป
อืม
มึงออกไปจากร้านกูเลยกูจะขายของ
อืม
มึงจะทะเลาะไปทะเลาะกันที่อื่น พี่ก็โวยวายอย่างเงี้ยมึงจะไปไหม
อืม
กูจะขายของ
อืม
นี่ร้านกูพี่ว่าอย่างเงี้ย พี่ขอบคุณพี่มากนะที่ช่วยหนูแต่พี่ก็ไม่ได้ถามอะไรเพราะพี่ติดออเดอร์ไงอยู่เราทำงานของเราไง
อืม
ที่พี่โวยวายเพราะอะไรเพราะกูขายของมึงอย่ามาทะเลาะที่ร้านกู
เดี๋ยว
อืมตรงนั้นเนี่ยเราได้
ไม่มี
เขาไงเราปกป้องเขาไงแต่เราก็ต้องปกป้องร้านเราด้วย
อืม
ถูกต้องครับ
อืม
ไอ้ยาบ้า กัญชา ใบกระท่อม
อืม
ทุกวันนี้ ระบาดหมดแล้ว
ยังไงครับ
ใช่ไงแล้วไงฮะที่เราเห็น
เขาเป็นแฟนกันนั่นแหละแต่ถ้าดูนะแต่
แต่
อืม
ว่าคือน้องผู้หญิงกันน่าว่าโดนทำร้ายมาเยอะแล้ว
อืม
ถ้าไม่
ก็เป็นคน
นักเลง
ตรงไปตรงมานะครับมีอะไรก็คือต้องเด็ด
ของ
ก็คือเรื่องผิดไม่ได้มันเนี่ย
เอ๊ะอะไรไปไหนเลยนะ
ถูกต้องครับ
แน่นอน
ตั้งแต่มีเขานี่คือ ไปไหนไม่ได้ <laughs> คุยกับใครก็ไม่ได้
ดูไม่ดี แต่ขอ confirm นะคะ เวลาเนี้ยอร่อยชัวร์ลูกปะเปี๊ยะ
ยกนิ้วด้วยยกนิ้วด้วย โอเค
ขอบคุณหลายๆที่ให้ตาเธอ เห็นเด็กกระโปโลคนหนึ่ง มีค่าต่อคำว่า ขอบคุณค่ะ